สวัสดีครับเพื่อนนักลงทุนทุกท่านครับ พบกับช่องจาเทรดเดอร์หุ้นสร้างชีวิตนะครับสำหรับคลิปนี้เรามาวางแผนเทรดหุ้น TCC กันนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ TCC ดูงบการเงินเลยนะครับ งบการเงินกำไรนะครับ ปี 61 กำไร 4 ล้าน ปี 62 ติดลบ 15 ล้าน 63 ติดลบ 21 ล้านนะครับ ปี 64 นี่กระโดดขึ้นมาเป็นกำไร 75.82 ล้านนะครับสำหรับกำไรนะครับกำไรมาราคาวิ่งครับผมนะดูที่กราฟกันเลยนะครับ นี่กราฟทรงกราฟ ตอนนี้พักตัวลงมากำลังจะดีดขึ้นนะครับ break trend line ขึ้นมาแล้วนะนี่ break trend line ขึ้นมาแล้วเตรียมจะวิ่งนะครับ ตอนนี้กำลังจะออกสตาร์ทแล้วนะครับนะดูช่วงเก็บของนะครับ เพื่อนๆจะเข้า action ได้นะครับ เข้า action ได้ในช่วงนี้นะครับนี่ช่วงนี้เข้า action ได้หมดนะครับใคร action ได้ราคาต่ำๆเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะครับนะตั้งแต่ราคา 1.06 ไปจนถึง 1.20 นี่นะครับ เข้า action ได้หมดนะครับในช่วงนี้นะครับนะดูจังหวะได้ราคาเก็บราคาต่ำๆได้ก็ยิ่งดีนะครับนะสำหรับ TCC นะครับ Stop Loss แรกนะครับให้ไว้ที่ 1.13 นะครับ ใครเล่นเร็วเอา Stop Loss นี้เป็นหลักนะครับนะส่วนใครถือเป็นรอบนะครับ อาจจะยาวหน่อยก็ใช้ 1.06 นี่นะครับ แนวรับนี่เป็น Stop Loss นะครับนะส่วนกำไรนะครับก็มีแนวต้านแรก 1.45 ต้านที่ 2 1.66 ต้านที่ 3 1.84 นะครับ นี่คือกำไรนะครับ 3 แนวต้านนี่นะครับนะส่วนกำไรนี่นะครับ นี่คือกำไรนะครับ ต้านแรก ต้านที่ 2 ถ้าหลุดต้าน 2 มาก็ไปต้านที่ 3 นะครับกำไรเก็บเกี่ยวไปเรื่อยๆนะครับนะส่วน stop loss ก็อย่างที่บอกนะครับ ดูราคาปัจจุบันนะครับ นี่ stop loss แรกนะครับนี่ 1.13 นี่ stop loss ที่ 2 นี่แนวรับนี่นะครับ 1.06 นี่นะครับนะเรามาวัดดูนะครับ วัดราคาดูวัด stop loss ดู stop loss นี่นะครับ 4 สตางค์เองนะครับ 3.42% นะครับกำไรต้านแรกนี่ครับ ต้านแรกนี่กำไร 23.93% ต้านที่ 2 นี่กำไร 41.88% ต้านที่ 3 นี่กำไร 57.26% นะครับนี่ ครับวางแผน Trade Setup ของหุ้น TCC ถ้าหลุดแนวรับเพื่อนๆต้อง cut นะครับ ต้อง cut นะครับถ้าหลุดนะครับอย่าปล่อยทิ้งไว้นะครับ อย่าคิดว่านะครับไม่ต้องคิดว่าไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้นนะครับ นะสำหรับกราฟนี้เราดูเป็นของวันที่4มีนาคมนะครับ แท่งเทียนแท่งสุดท้ายนี่4มีนาคมนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันสำหรับผู้จัดทำนะครับนะเรามาดูนะครับเราจะหาหุ้นดีๆมาให้นะครับ เพื่อที่เราจะทำกำไรไปด้วยกันนะครับอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อให้ไม่ให้พลาดโอกาสนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ